เซอร์ไพรส์กันไปนะคะเรามาดูความรักของคู่นี้บ้างดีกว่าลุ้นกันเหลือเกินคือเขาก็บอกว่าเขาหยุดความสัมพันธ์แล้วแหละคือไม่คืบหน้าไปกว่านี้แต่ว่าก็ยังมีคนเห็นภาพเคลลี่กับกรีนเนี่ย
ค่ะ อ๋อฮะ แม่
ยังดูเหมือนมี something อยู่
คือคบมานานไงจะตัด่เลยก็คงไม่ขาด
ใช นั่นน่ะสินะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าอัปเดตความรักของคู่นี้กันหน่อยค่ะ ดารานักแสดงหลายคนทำงานคิวแน่นเอียดตลอด 7 วันนะคะ บางทีไม่มีเวลาหันมาดูแลตัวเองเลยค่ะ แต่พระเอกวิกหลายสีอย่างเคลลี่ธนภัทรไม่ปล่อยให้สุขภาพตัวเองทรุดโทรมแต่อย่างใดนะคะ แม้ตอนนี้จะไม่ค่อยมีเวลาว่างเจ้าตัวยังคงหาเวลาไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเสมอค่ะ และแบบนี้เนี่ยมีเวลาให้เรื่องหัวใจบ้างหรือเปล่า เพราะว่าก็ได้เลิกรากับอดีตคนรักอย่างกรีนอัษฎาพรไปแล้ว ยังไม่มีวี่แววเลยนะคะ ว่าจะเปิดใจให้กับสาวคนใหม่ หรือว่ายังรอโอกาสรีเทิร์นรักกันอีกรอบค่ะ
ก็ต้องคอยดูนะครับคือก็ตอนนี้ก็คงยังพูดไม่ได้ครับว่าจะมีหรือไม่มี มันก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเนี่ยเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้อง อยู่นะครับ คือ การที่เราห่างกันเลิกกันน่ะผมเข้าใจว่าคนบางทีต้องมองว่าเอ้ยมันต้องมีใครต้องมีอะไรเกิดขึ้น ต้องมีฝ่ายผิด ต้องมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรอะครับคือ อาจจะช่วงของเวลามันก็อาจจะทำให้เรา ด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับ ห่างกัน อาจจะ โดยน้องเองก็อยากจะมีเวลาในทำในหลาย ๆ สิ่งที่เขายังไม่ได้มีโอกาสทำเราก็ต้องให้เวลากับเขาอะครับ ไม่ได้เจอมาก็พักใหญ่ แต่ก็มีโอกาสได้เจอก็คือถ้ามีงานอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาก็รับงานด้วยกันได้ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเราก็มีผู้จัดการเดียวกัน ก็เวลาเราได้เจอกันในกลุ่มอะไรเราก็ได้เจอกันนะครับ แต่เนื่องจากเวลาที่ได้ไปเจอกันส่วนตัวช่วงนี้มีน้อย เพราะว่า อย่างตัวน้องเองเขาก็ยุ่งมากนะครับเขาก็มีทั้งละครแล้วก็มีเรื่องเรียนนะครับ ก็ได้คุยกันน้อยอาจจะมีได้ ส่งไลน์หากันบ้างครับ
ว่ามีโอกาสปรับจูนกันติด
ก็ ต้องดูนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่า คุยกันดีไม่ได้เราไม่ได้มีแบบ ไม่ได้โกรธกันไม่ได้ว่าคุยกันไม่ได้ คือ เขาก็ยังเป็นน้องยังเป็นคนที่ผมเป็นห่วงเป็นใย เขาคอยดูแลอยู่ห่างๆครับ ต้องค่อยๆผมว่าคงต้องค่อยๆไปนะครับ เราก็ได้คุยกับเขาในระดับหนึ่งก็ไม่อยากให้เขาอึดอัดนะครับ
ยังหาเวลาเจออดีตคนรักไม่ได้ แต่ไม่ลืมหาเวลาไปดูแลผิวหน้าของตัวเอง โอ้ยหลายคนแซวนะ บอกว่าหน้าดูเด็กกว่าเดิม แอบไปทำอะไรกับหน้ามาหรือเปล่า
จะจับได้เลยครับก็แล้วแต่ <laughs> มันก็ต้องมีดูแลบ้างนะครับหน้าเราก็ต้องไปดูแลนะครับก็มีการที่บำรุงหน้า ผมเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วเนื่องจากอย่างตอนกลางคืนเราก็บำรุง เราก็ระวังตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปหาคุณหมอ มีคุณหมอประจำที่ไปหาก็ให้แกช่วยดูแลช่วยบำรุงคือผมไม่ทานสัตว์ใหญ่ ผมไม่ทานสัตว์ใหญ่มา20 ปีแล้วคือทานแต่พวกกุ้งหอยปูปลา ผมว่านี่ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้หน้าเราดูอาจจะดูใสดูสดชื่นขึ้นนะครับ
เลี่ยงทานอาหารบางประเภทบำรุงผิวหน้าด้วยครีมนิดๆหน่อยๆก็หล่อแล้วนะคะเข็มฉีดยาอะไรเนี่ยไม่ได้มีการมาทิ่มหน้าของเจ้าตัวแน่นอนล่ะค่ะ โอ้โห
แต่จริงนะ
ค่ะ
เมื่อกี้พยายามจ้องอยู่นะไม่มีแบบว่าริ้วรอยอะไรเลยอะ
หน้าตึงเปรี้ย
หรือเป็นเพราะอานิสงส์ที่คบกับน้องกรีนเด็กน้อยมายาวนาน
ก็เลยทำให้เราต้องดูเด็กลงด้วยแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมโอ้เนี่ยเพราะฉะนั้นรีบกลับไปคืนดีกันนะคะ